ทำไมต้องเสริมภูมิคุ้มกันในตัวของท่านเอง ระบบภูมิคุ้มกัน Immune System ปัจจุบันการเจ็บป่วยเกิดจากโรคระบาดไวรัส มลภาวะจากฝุ่น PM2.5 และโรคมะเร็งที่มากขึ้น กลไกของภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันคือระบบที่ป้องกันเราจากสิ่งที่อันตรายที่อยู่ภายในตัวเรา เช่น เชื้อโรคต่างๆ เซลล์มะเร็ง หรือสิ่งที่เป็นอันตราย แอนติเจน สิ่งแปลกปลอมก่อโรคได้แก่ อวัยวะของผู้อื่นที่ปลูกถ่ายเข้ามาในร่างกาย การได้รับเลือดผิดหมู่ เซลล์ที่กำลังเจริญเติบโตเป็นเซลล์มะเร็ง จุลชีพก่อโรค เช่น ไวรัส ปรสิต รา พยาธิ สารก่อภูมิแพ้ เมื่อแอนติเจนเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายจะผลิตแอนติบอดีเข้าต่อต้านและส่งสัญญาณให้เซลล์อื่นๆมาทำลายแอนติเจนเหล่านั้น เพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายต่อร่างกาย รู้จักระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันเป็นเกราะป้องกันทำให้เราอยู่รอดเพราะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งมีหลายชนิดและกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อคอยดักและกำจัดเชื้อโรค ทำหน้าที่ป้องกันร่างกายจากเชื้อโรค แบคทีเรีย ไวรัส ปรสิต ระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลไม่ทำให้เกิดสารก่อภูมิแพ้ ตรวจสอบเซลล์ในร่างกายที่เจริญเติบโตผิดปกติ หรือเซลล์มะเร็งและทำลาย หากไม่มีระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเรา เราจะโดนโจมตีจากสิ่งที่แปลกปลอมได้ง่าย ภูมิคุ้มกันมี2กลุ่มนะครับ 1 ภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะ Innate Immunity มีมาตั้งแต่เกิดทำงานได้รวดเร็ว แต่ประสิทธิภาพอาจไม่สูงนัก ได้แก่เซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิด เช่นเซลล์ Natural Killer NK Cell ที่ทำหน้าที่ฆ่าเซลล์ที่ผิดปกติ เช่นเซลล์มะเร็ง หรือเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส 2. ภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ Adaptive Immunity มีมาภายหลังเกิดขึ้น หลังจากร่างกายได้สัมผัสกับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง แล้วมักทำงานร่วมกับเซลล์เม็ดเลือดขาวอีก2ชนิด คือเซลล์ T และเซลล์ B Natural Killer NK Cell นักฆ่าตามธรรมชาติในร่างกายของคุณ มีหน้าที่หลักกำจัดเซลล์มะเร็ง กำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อ ควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน กลไกการทำงานของ NK Cell เซลล์ NK จะตรวจจับเซลล์ที่ผิดปกติผ่านตัวรับบนผิวเซลล์ เมื่อพบเซลล์ที่ผิดปกติ เซลล์ NK จะปล่อยสารพิษออกมาทำลายเซลล์เป้าหมาย หรือกระตุ้นให้เซลล์เป้าหมายทำลายตัวเอง ปัจจัยที่ส่งผลต่อการทำงานของเซลล์ NK อายุประสิทธิภาพของเซลล์ NK จะลดลงตามอายุ ภาวะเครียด ความเครียดเรื้อรังอาจส่งผลให้เซลล์ NK ทำงานได้ไม่เต็มที่ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอจะส่งผลต่อการทำงานของเซลล์ NK โภชนาการ การรับทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้และธัญพืชจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และเพิ่มประสิทธิภาพของเซลล์ NK สาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันไม่สมดุลอาจเกิดได้จากการพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและเจ็บป่วยได้ง่าย ส่งผลให้เกิดภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำได้ครับ การไม่ออกกำลังกายทำให้ร่างกายไม่ได้รับการเผาผลาญไขมัน และยังทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันลดลงอีกด้วย การได้รับยาบางชนิดในกลุ่มของผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ให้การรักษาโดยให้เคมีบำบัดจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียได้ง่าย และภูมิคุ้มกันลดต่ำลงติดเชื้อได้ง่าย ทำให้การทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายลดลงอีกด้วย ช่วงอายุพบว่าในวัยเด็กและผู้สูงอายุภูมิคุ้มกันน้อยกว่าในวัยหนุ่มสาว และยังพบว่าเมื่ออายุมากขึ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายก็ยิ่งลดต่ำลงด้วย เราสามารถดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ใช้เสริมอาหาร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเซลล์ NK สไตล์ NK เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบโดยบริษัทผลิตที่โรงงานคอฟฟี่เทรนเดอร์ โดยใช้เทคโนโลยีเซนแฟกเตอร์ได้รับรางวัลเจไดสูตรดูแลภูมิคุ้มกัน มีจุดเด่นคือ มีความรู้ที่ได้รับ รางวัลโนเบล เทคโนโลยีเซนแฟกเตอร์พุ่งเป้าไปยังจุดที่ต้องการสารอาหารนั้น และพัฒนาสูตรด้วยเภสัชกรรมชั้นสูง ในที่นี้ก็จะกล่าวถึงความรู้ที่ ได้รับรางวัลโนเบลและเทคโนโลยี เซนแฟกเตอร์พุ่งเป้านะครับ ดร.กุนเทอร์ บ๊อบเบิลเป็นนักชีววิทยา เซลล์ชาวเยอรมันอเมริกันที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยา หรือการแพทย์ในปี 1999 จากการค้นพบที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งโปรตีนภายในเซลล์ นักวิจัยรุ่นต่อๆมาได้ขยายผลและ พบนวัตกรรมที่นำมาใช้งานจริงเรียกว่า เซนแฟกเตอร์ปัจจัยเซลล์ เป็นการนำเอาสารอาหารพุ่งเป้า ไปยังจุดที่ต้องการ สารอาหารที่ผลิตโดยวิธีนี้เรียกว่าเซนแฟกเตอร์ตามด้วยชื่อสารเช่น เซนแฟกเตอร์ Black Sesame นะครับซึ่งก็จะ ไม่เหมือนกับ Black Sesame งาดำทั่วไปนะครับ สารและคุณสมบัติที่สำคัญเซนแฟกเตอร์ resveratrol Grape Skin ป้องกันการอักเสบการก่อตัวของเซลล์มะเร็ง การเพิ่มจำนวนของไวรัส เพิ่มการไหลเวียนของเลือดสารต้านอนุมูลอิสระ เซนแฟกเตอร์ citrus bioflavonoid เพิ่มประสิทธิภาพ เซลล์ ช่วยให้ร่างกายสดชื่นผิวพรรณเปล่งปลั่ง เซนแฟกเตอร์ NK Booster Complex Quercetin ปรับสมดุลทั้งจำนวนและประสิทธิภาพของเซลล์ NK ยับยั้งการก่อตัว ของไวรัส ในโรคต่างๆเช่นไข้หวัดใหญ่ เซลล์ NK หรือภูมิเพชฌฆาตทำหน้าที่ทำลายเซลล์ที่เป็นมะเร็ง และทำลาย เซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส ที่เมล็ดเลือดขาวตัวอื่นไม่สามารถตรวจสอบและทำลายได้ เซนแฟกเตอร์ Immune Booster Melon Extract เพิ่มประสิทธิภาพความอ่อนเยาว์ในทุกมิติ ช่วย ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพสูงทำให้ผิวอ่อนเยาว์กระจ่างใสลดริ้วรอยผมนิ่มสลวย เซนแฟกเตอร์แบล็กเซซามีน ลดการอักเสบบริเวณข้อหัวใจทางเดินอาหาร ป้องกันมะเร็งไขมันพอกตับ ผมรับประทานสตาร์เอ็นเคร่วมกับแซบ24ก็ทำให้ ไขมันพอกตับขยับลดลงนะครับจาก พังผืดตับ 13.7 กิโลปาสคาลก็ลดลงมาเหลือ 6.7 กิโลปาสคาล ภายในช่วงเวลา 6 เดือนนะครับ สรุปสตาร์เอ็นเค เพิ่มภูมิต้านทานต่อโรคระบาดมลภาวะและเซลล์มะเร็ง ทำให้ได้ผลลัพธ์มีร่างกายแข็งแรงขึ้น สอบถามเพิ่มเติมจากผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่าน หรือดูที่คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ